สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมี Exercise ที่เป็น Hanon Guitar มาฝากกันนะครับ ก็เป็นการฝึกเล่น Triad ที่อยู่ในคีย์ C นะครับ แล้วก็เป็นการฝึก Hybrid Picking ที่มือขวาด้วยนะครับ เป็นการเล่น pick แล้วก็ผสมกับนิ้วนะครับ เราจะเล่นกันแค่ 3 สายพอนะครับ ก็คือใส่ 5 ใส่ 4 แล้วก็ใส่ 3 มาดูกันนะครับ คอร์ดแรกคอร์ด C นะครับ เราก็จะจับเป็น C ตัว E ที่ใส่ 4 แล้วก็ตัว G สายเปล่าสาย 3 ครับ ตัวนี้สาย 3 เราจะใช้เป็นนิ้วกลางนะครับ pick pick แล้วก็นิ้วกลาง เสร็จแล้วเลื่อนไปเป็นคอร์ด D minor นะครับ triad ของ D minor ก็จะมีตัว D ตัว F แล้วก็ตัว A นะครับ เสร็จแล้วก็ไป E minor E G B นะครับ เอา 3 คอร์ดก่อนก็ได้นะครับ C D minor E minor ลองฝึกแบบดีดยกนิ้วด้วยนะครับ ที่มือซ้าย C E G สังเกตว่าจะไม่ได้ค้างไว้นะครับ จะยกออกแล้วก็มา D minor E minor เสร็จแล้วไปคอร์ด F ครับ F A จะเปลี่ยนเป็นนิ้วนางเห็นไหมครับ แล้วก็ตัว C เสร็จแล้วไปคอร์ด G ครับ เสร็จแล้วไป A minor ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างระหว่าง major กับ minor ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น minor จะเป็นนิ้วก้อย นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วชี้ แต่ถ้าเป็น major จะเป็นนิ้วก้อย นิ้วนางใช่ไหมครับ แล้วก็นิ้วชี้ โอเคนะครับ เอาถึง A minor ก่อน โอเคนะครับ เสร็จแล้วไป B dim นะครับ มีโน้ตตัว B ตัว D แล้วก็ตัว F ครับ ตัวนี้จะทางกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วไปคอร์ด C สุดท้ายครับ C E G อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เราก็จะเล่นเป็นโน้ต3พยางค์ก็ได้นะครับ ก็คือ 1 2 3 1 2 3เห็นไหมครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้น หรือว่าจะมิ้วสายไว้ก็ได้นะครับ ที่มือขวาเสียงก็จะสั้นๆหน่อยแบบนี้ครับ โอเค กลับด้วยนะครับ เราก็จะเล่นที่สาย 3 ก่อน ทีนี้สาย 3 เราก็จะใช้นิ้วดีดก่อนใช่ไหมครับ เป็นนิ้วกลาง สาย 3 คอร์ด C นะครับ G แล้วก็เป็น pick ดีดขึ้นครับ แล้วก็เป็นตัว C ครับ นะครับ รวมกันเป็น ขากลับนี้ผมจะดีดเป็นนิ้ว pick ดีดขึ้น แล้วก็ใส่ 5 ดีดลงนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับ เป็น B dim ไป A minor ไป G ครับ ไป F ไป E minor ไป D minor ไป C ครับ ขากลับก็จะเป็น 3 พยางค์เหมือนเดิมนะครับ ไปกลับก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเอาไว้ฝึกเป็นการวอร์มนิ้วช้าๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้เป็นการฝึก Hybrid Picking ก็ดีเหมือนกันนะครับ ยังไงลองเอาไปฝึกนะครับสำหรับ Hanon Guitar ที่เป็น Hybrid Picking สวัสดีครับ